ครับก็กำลังหากาแฟดื่มอยู่ก็บังเอิญมาเจอร้านนะ ก็มีดอกไอ้ต้นไม้ขายต้นไม้ด้วยนะ
ค่ะขายต้นไม้ด้วยค่ะ
อ๋อครับวันนี้เจ้าของร้านสองคน
นี่นี่คนนี้เจ้าของร้านคนนี้เป็นพี่สาวค่ะ
อ๋อเป็นพี่สาวนะ
ค่ะพี่สาวนี่ร้าน
นี่ครับ เดี๋ยว พาดูบรรยากาศในร้านดู
ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศในร้านอ๋อเป็นพี่น้องกัน
ค่ะ พี่กับน้องค่ะ
อ๋อน้องชื่ออะไรคนขาย
ค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ
พี่เจี๊ยบค่ะ
ร้านพี่เจี๊ยบนะอันนี้พี่
ค่ะ
พี่แต๋วค่ะ
อ๋อแต่ว่าผิวขาวกับเอ้ย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้
สีผิวต่างกันหน่อย นึกว่าไม่นึกว่าลูกค้า
พ่อเดียวแม่เดียวค่ะ
อ๋อเปิดขายทุกวันไหมครับเนี่ย
เปิดทุกวันค่
ขายทุกวันค่ะ
อ๋อต้นไม้ก็ขายด้วย
ะ
ขายด้วย
ค่ะ
ขายดินขายต้นไม้
อ๋อต้นไม้
ขายกระถางขายถ่านค่ะ
นี่ครับ เขาอยากอยู่ตรงไหนเนี่ย
ซอยหลุย
ซอยหลุย
ค่ะ
หรือว่าก่อนถ้าออกจากซอยมันจะเจอโรงเรียนสตรีปากพนัง
โรงเรียนเทศบาลสองค่ะน้อง
อ๋อเทศบาลสอง
ตรงกันเลยโรงเรียนเทศบาลสอง
อ๋อครับ
ค่ะ
นี่ครับ นี่จะเจอป้ายนะกาแฟสด
ค่ะกาแฟสด
พอจะกินกาแฟโบราณนะ
จะทานอะไรดีคะ
มีกาแฟโบราณก็อร่อยนะคะ
อ๋อลองเดี๋ยว
แต่พี่กินอันนี้อะไรอะไรอะมอคค่าเหรอน้องเจี๊ยบพี่แต๋วกินอะไรมอคค่าอร่อยมาก
เดี๋ยวกินมอคค่า
อ๋อเดี๋ยวชิมมอคค่าเย็นก็ได้
มอคค่าเย็นอร่อยค่ะเนี่ย
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้นะ
โอเคครับนี่ครับ แล้วถ่ายบรรยากาศตอนช่วง ไม่บังเอิญมาเจอ
อืม
หาร้านกาแฟอยู่พอดี
ค่ะน้องมาจากไหนอะคะ
อ๋อผมคนปากพนังแต่อยู่ขนาบนาคอ๋อ เข้ากันดีนะดื่มกาแฟกับ บรรยากาศต้นไม้
ค่ะ
ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลยเดี๋ยวก็จะทำไอหมอกอะไรเงี้ยจะได้ไม่ร้อน
อ๋อ ตอนแรกนึกว่าลูกค้านั่งอยู่อ๋อเป็นพี่สาว
เออ พี่สาวค่ะ
ลูกค้าเพิ่งออกไปหมด
อ๋อ อ๋อครับ
ลูกค้าก็มาเรื่อย
เป็นล็อต
อ๋อมีมาม่าด้วย
ๆปกติจะมีขนมด้วยวันนี้ขนมไม่ได้ส่งค่ะ
อ๋อครับ
ขนมชิ้นเล็กๆสิบบาทสิบห้าบาทแบบทานได้อย่างเงี้ยค่ะไม่ราคาไม่สูง
อ๋อ แต่ขนาดใส่หน้ากากเห็นความสวยอยู่
ๆอ่า
อ้าวฝากร้านอีกครั้งหนึ่งเปิดทุกวันใช่ไหมตกลง
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งแต่
แปดโมงถึงหกโมง
หกโมงเย็น
ค่ะ
อ๋อขายทั้งต้นไม้ทั้งกาแฟ
ใช่ไหมคะเนาะ
ค่ะ
แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ใช่ อ๋อครับ ยกเว้นว่ามีธุระจริงๆก็จะหยุด
ใช่ค่ะก็จะแจ้งปิด
ค่ะจะแจ้งค่ะ
ทางหน้าเฟซอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีมีเฟซเฟซอะไร
เฟซของน้องเจี๊ยบ
ยังใช้เฟซส่วนตัวอยู่ค่ะตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้ทำเพจ
อ๋อ ยังไม่ได้ทำ
ปกติเมื่อก่อนขายพิซซ่าเวียดนามแต่ว่า
โอ้
ช่วงนี้
เก่งการทำอาหารนะ
ก็
ก็ยังมีอยู่นะพิซซ่าเวียดนามต้องต้องบอกล่วงหน้านะคะว่าจะกินประมาณสิบคนขึ้น
ทำได้ทำได้ค่ะ
อ๋อ
ไปถึงจะทำค่ะ
อ๋อใช่
แล้วต้องแจ้งล่วงหน้า
ต้องมีออเดอร์ก่อนนะ
ได้มีออเดอร์ก่อนค่ะ
นี่ครับอ๋อนี่ก็ขายเหมือนกัน
ขายค่ะ
อ๋อนี่มีราคาติดเรียบร้อย นี่ครับ บรรยากาศร้านร่มรื่นดีเลย
ค่ะ
เย็นๆจะมีเด็กๆมานั่งทานกาแฟโรงเรียนเลิกอะไรเงี้ย
อ๋อ เพราะส่วนใหญ่ หลายเมนูก็ราคาไม่แพงยี่สิบห้าบาทก็มี
ค่ะไม่แพงค่ะ
ค่ะมีทางเลือกให้ลูกค้าค่ะ
ใช่
พวกอาจารย์
เพราะบางคนนึกว่าร้านกาแฟสดนี่จะต้องห้าสิบบาทขึ้น
ค่ะ
ยี่สิบห้ายี่ยี่สิบก็มี
ก็ ค่ะแต่คุณครูอะไรเขาก็ทานเนี้ยเนี้ยไออะไรอะเนี้ยที่ว่า
สามสิบ
แถว
แพงก็มีเมนูเนี้ยค่ะ อะไรอะน้องเจี๊ยบเขาเรียกอะไรอะ
แต่ว่ามันไม่แพงหรอกได้บรรยากาศร้านด้วย
ไม่แพงเนี่ย ค่ะ
นี่ครับ
ไม่แพงค่ะราคานี้แบบว่าทุกคนทานได้
อ๋อที่นั่งทั้งหมดมีสองตัวเนาะอืม
สองโต๊ะค่ะ
สองโต๊ะ
สองโต๊ะ แต่อนาคตเผื่อลูกค้าเพิ่มขึ้นก็อาจจะเพิ่มนะถ้าเกิดความมา
พอดีน้องเขาทำเขาทำงานไปทำเองหมดอะค่ะเวลาว่างๆ
อันนี้ทำเองหมดค่ะ
อ๋อ
อะ น้องเขยอะค่ะ ทำทีละนิดทีละหน่อย
เอาป้าแต๋วอันนี้ออกก่อน
อันนี้มาม่านี่
อันนี้จะเป็น signature นะคะคือเรียกเรียบร้อยนะคะมอคค่าค่ะ
ลวกที่ร้านได้ อ๋ออ๋อจะกดเรียกลูกค้า
ปกติ ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
อ๋อเขาเรียกกาแฟมอคค่านะ
แม่ค้าปกติอยู่คนเดียวเราก็จะ
มอคค่ากันเนาะ
ค่ะ ลองทานดูนะคะว่าอร่อยไหม
นี่ครับอันนี้แก้วละเท่าไหร่
สี่สิบบาทค่ะ
อ๋อไม่แพงแก้วใหญ่
ร้านหมากไหนนะคะ
แน่นดี เดี๋ยวหาทำเลหน่อยนั่งดื่ม
น่ารักมาก
คอมเมนต์ได้นะอร่อยไหม
นี่ครับอ๋อยังไม่ทันดื่ม
ค่ะ
ครับก็ได้กาแฟมอคค่ามาแล้วสี่สิบบาทใช่ไหมพี่
ค่ะ
นี่ครับ บรรยากาศที่ร้าน อ๋อ ร่มรื่นดีนะอยู่ใกล้ต้นไม้ อ๋อบ้านอยู่หลังนี้เลยเหรอ
ค่ะด้านหลังค่ะ
อ๋อ
ข้างในอะค่ะบ้านอยู่ตรงได้เลยค่ะ
พอดี
มีที่จอดจอดรถยังว่างอยู่นะคะ
มีรับฝากรถด้วย
รับฝากรถด้วยน้อง
อ๋อจอดรถยนต์ด้านในด้านในได้ด้วย
จอดรถด้วยค่ะรายเดือน
อ๋อรายเดือนเดือนละเท่าไหร่บอกได้ไหม
เจ็ดร้อยค่ะ
บอกได้ค่ะ
อ๋อเจ็ดร้อย แล้วพวกเบเกอรี่ขนมปังก็มีขายนี่ปกติ
เบเกอรี่ค่ะก็จะเป็น connection กันของเพื่อนรับมาก็จะขายชิ้นประมาณสิบสิบสองบาทอะไรเงี้ยค่ะแต่วันนี้ของหมดค่ะวันนี้
อ๋อ อืม
วันนี้หมดแล้ว คือจะรับมาแบบไม่เยอะหมุนแบบว่าทานแค่วันทานหมดแล้วนะ
อ๋อหมดแล้ว
แสดงว่าอ่าน
แสดงว่าทานทานได้แสดงว่าทานได้
อร่อย นี่ครับ ก็สุดท้ายก็ให้แม่ค้าฝากร้านกาแฟหน่อย
อ่าสวัสดีค่ะ
เปิดทุกวันเนาะ
เอ่อฝากร้านหมากไหนนะคะเปิดให้บริการทุกวันค่ะเอ่อตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะฝากด้วยค่ะในราคากันเองค่ะเด็กๆก็ทานได้นะคะ
อ๋อนี่ครับขายกันสองคน
ค่ะ
กับพี่สาวนะก็อร่อยดีครับ
ค่ะ